หวัดดีหวัดดีอันนี้ก็ยุบแล้วนะหลักฐานนะ
โคตรช้าเลยเหี้ยช้ากว่าทนายบอล
แคนโลกินะครับ Silver Hunter Arm นะ
ซ้าย B2 โรลิคอน เอาดิมันเด้งอยู่มันเต้นอยู่
14-30 นะครับ คะแนน อ๋อ ก็คือหัวแคนเขาอะให้ยุบแคนให้ยุบแทน ก็คือแบบว่าเหมือนแบบส่งตัวแทนมายุบกับผมแทนนะ
ทำไมแม่งวาวมากตัวไก่ยิงไม่ได้เลย
ก็ถ้าแพ้ก็ยุบไอดีนะครับ
เจ็บแล้ว ซ้ายมือกล่องซ้ายมี กล่องซ้าย กล่องซ้ายนะตายยังวะเดี๋ยวไม่ตาย
ครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมาก
ทะเล
ไม่อยากไงนี่ แต่ทีนี้มันแถกลัวไม่มีหลักฐาน ก็เลยอัดเลย <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวดูเลข ID เลยดีกว่า 7473248 นะครับ ID นี้ ดูคู่รักเขา น้ำหวานครับ อันนี้ไม่เอ่ยดีกว่าเนาะ เพราะว่าไม่ได้ เป็นคู่ต่อสู้แล้วเนาะ ก็ของนะครับ นี่เขายังใส่เลยนะครับ อันนี้ก็ใส่นะครับ
เอ้ยเลือดเกินนี่หว่าไอเนี่ยสายแจ๊
แต่พวกนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ย
อะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจ
เชี่ยเลือดไม่ถอด จิ้วหาอะไรไอ้สัตว์
ครับก็ไว้เดี๋ยวผมจะยุบใหม่เนาะ
เขายิงมึงทีเดียว ไปถอดเลือดก่อนเปล่า
เขายุบนี่แล้วเขาแถนะครับดูจากปฏิกิริยานะ
ต่อยค่าเยอะขึ้นว่าเกียร์น่ะ
ดูจากปฏิกิริยา <laughs> กิริยานะครับผม
หายบีปะ
น่าจะแถ
โดลิคอน
น่าจะแถ
ไปใจเย็น
โอ้โห ผมมุสาห์อ่อนให้ ดูสกอร์เดเห็นปะ เท่าๆกันเลยอะ
โอ้ อะไรเนี่ย ตา
ไอ้เหี้ย มึงยุบขวาน มึงยุบผิดคนแล้วเนี่ย
รอบนี้เอาจริงรอบนี้ไม่อ่อนให้มัน
ขวานนี่ยุบครั้งแรกนะครับ ก็ที่ผ่านๆมานี่คือวอร์มอย่างเดียวเลย
เราเมื่อกี้อ่อนให้เกือบจบอ่ะจบไปเลยก็ได้ <laughs> บ้า ยังไม่ได้พับเลย โอ้โหหน้าไม้แม่งทิ่มหน้ากูเลย เอาที่สบายใจ
ต้องกวนตีนเขาสักหน่อยนะครับ จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนพาร์ทก็ได้มั้งเนาะ
แย่แย่แย่อย่างเงี้ย เอารับกระสุนแทนเฉยเลย เฮ้ยทนายมันเร็วมากอ่ะ ไม่เล็งด้วยตรงด้วย โอ้มันยิงโคตรเร็วอ่ะแต่ว่ามันไม่เล็งนะ
ตอนแรกกะว่าจะให้ยุบทำลายของนะแต่ทีนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ยุบแบบนี้ซะเลย
เริ่มติดลบเลย หน้าไม้ <laughs> ตาไม่เห็นเลือดแล้วร้องแล้ว
สเปรย์
มาไม่เอาไม่เกียนกลับไม่เอาไม่เอาปล่อยมันปล่อยมัน ถ้ามันเล่นแค่ตัวเดียวเขาแค่ไก่ เนี่ยดูนี่ดูนี่ รอเด็ดหัวเราถึงเล่น
ไม่คนนี้เขาต้องเอาไอดีมานะเขาไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้หนีอย่างนี้นะ
ถ้าไม่หัวเราไม่ต้องเล่นด้วย ไป
งั้นไอดีหัวหน้าแคนตัวโลกิก็โดนยุบแทนนะครับถ้าเขาไม่ยุบตัวนี้
ระวังกลางเอาไว้ ลุมมันก็ได้นะ มาตัวนึง
อุตส่าห์พิมพ์เพอๆนะพิมพ์ไม่มีคำหยาบนะ
มันน่าจะเป็นหลัง เล็งรอเลยเว้ยเฮ้ยไอ้นัทระวังสองตัวปะ ตัวเดียวอ่ะ
โอ้โหไอกระจอกเอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละไปด่าเขาโห
อยากได้เหรอวะ หน้าไม้วะ เกิดมันตายยังอ่ะ วางระเบิดก่อนไหมระเบิดอยู่ไหน ระเบิดอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
ก็รู้ไงว่ามายุบแทนไอ
มันอย่าทิ้งผ่านเป้าวะ
คนที่รุดใช่ปะ หัวหน้าแคนใช่ไหมล่ะ
ทะเลทะเลทะเล
แต่ทีนี้นายโดนยุบแล้ว ก็ถ้ามายุบแทนใช่ปะ
ไปเอาระเบิดก็ได้วะ
ก็ไอดีหัวหน้าแคนของนายก็ต้องเป็นของเรา
เสียเวลามากเลย มาวางก่อน ไปตายหมดแล้วเนี่ย
เข้าใจไหมน่ะ เคยยุบปะ
เมื่อกี้มันอยู่ทะเลอ่ะล่าสุด
ไม่เคยยุบก็บอกเราอัดคลิปไว้อยู่
ไหนวะ เสียเปรียบอ่ะเห็นแค่หัวเงี้ย
นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอใน YouTube นะ คือถ้าเพื่อนนายมาตอนไหนอะ
แข่งที่ถุงมือนะ
มาตอนไหนอะ ไหนอะ
ว่าแล้วร้องแล้วร้องแล้ว
ไปเรียกให้เขาเข้ามาดีกว่า
<laughs> ไม่ถอดอ่ะไม่ออกไปถอดน่าจะออกไปถอด กลางกลาง
เดี๋ยวจบ part นี้ก่อน